บ้านพักตากอากาศวิวภูเขาจังหวัดนครนายกค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ คลิปนี้พาชมบ้านพักตากอากาศวิวภูเขาสวยๆแบบนี้ แปลงนี้พิกัดอยู่ที่ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนั่นเองค่ะ เนื้อที่หนึ่งไร่สามงานเจ็ดสิบสี่ตารางวา พื้นที่เกือบสองไร่เลยนะคะ ราคาขาย เจ็ดล้านห้าแสนบาทค่ะ ราคานี้เจ้าของออกค่าใช้จ่ายวันโอนให้ทั้งหมดค่ะ ในพื้นที่มีบ้านหนึ่งหลังค่ะขนาดใช้สอยบ้านนะคะ สองร้อยสี่สิบ ตารางเมตร ฟังก์ชันการใช้สอย สาม ห้องนอนขนาดใหญ่ สี่ ห้องน้ำ สอง ห้องโถง และโซนซักล้างค่ะ บริเวณหน้าบ้านนะคะ กว้างกวางนะคะ ทำลานต้นไม้ไว้เชื่อมต่อกับตัวบ้านนะคะ มีซุ้มต้นไม้หน้าบ้านด้วยนะคะ ซุ้มพวงประดิษฐ์ แล้วก็พวงแสด ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มสายหยุดนะคะ ซึ่งเชื่อมต่อกับตัวบ้านเลยค่ะ พร้อมระเบียงชมวิวนะคะระเบียงชมวิวดาดฟ้าชั้นสองค่ะ นี่ก็เป็นทางเข้าบ้านนะคะ เดี๋ยวไปชมบริเวณด้านบนก่อนค่ะ แล้วไปชมในตัวบ้านกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ บรรยากาศโดยรอบดีมากๆเลยค่ะ เงียบสงบนะคะ เป็นบ้านพักตากอากาศที่โอบล้อมไปด้วยภูเขาและธรรมชาติค่ะ อยู่ใกล้ถนนเส้นหลักนะคะ แต่แทบจะไม่ได้ยินเสียงรถเลยนะคะ นี่ นี่มองจากดาดฟ้าค่ะ เราจะเห็นวิวภูเขา สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ นี่ก็เป็นบริเวณในสวนนะคะ บริเวณในสวน ที่ดินของเราก็ไปสุดรั้วนะคะ ชนเลกน้ำของเพื่อนบ้าน มองเห็นวิวเขาใหญ่เขาเขียวค่ะ ต้นไม้มงคลต่างๆ นี่ก็เป็นบริเวณดาดฟ้าชมวิวค่ะ ในส่วนต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่นี้นะคะ ยังเป็นในที่ดินของเรานะคะ ไปถึงตรงที่ถมของเพื่อนบ้านค่ะ แล้วก็ชนแนวต้นโมกนะคะ จากภาพมุมสูงก็จะเห็นแนวเขตนะคะ แล้วก็มาถึงตรงต้นไม้ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ ต้นกล้วยนี่คือเขตนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยนะคะ
บ้านพักตากอากาศโซนเมืองที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติและแหล่งท่องเที่ยว รูปที่เห็นคือถ่ายจากสถานที่จริง ช่วงฤดูฝนจะมีหมอกให้เห็นอยู่เป็นประจำค่ะ การเดินทางสะดวกลงจากถนนลาดยางเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร บริบทโดยรอบเป็นธรรมชาติ แหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติ เนื้อที่ หนึ่งไร่สามงาน เจ็ดสิบสี่ ตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงราคาขาย เจ็ดล้านห้าแสนบาท ราคานี้เจ้าของออกค่าใช้จ่ายวันโอนให้ทั้งหมดค่ะ ได้บรรยากาศส่วนตัวค่ะ บริเวณโดยรอบเป็นบ้านพักตากอากาศ เป็นคาเฟ่และแหล่งท่องเที่ยวค่ะ ห่างจากเขื่อนขุนด่านปราการชล น้ำตกสาริกา น้ำตกนางรอง น้ำตกวังตะไคร้ รัศมี สิบห้า กิโลเมตร ห่างจากเมืองนครนายก แมคโครโลตัส โรงพยาบาล ห้าถึงหก กิโลเมตรค่ะ ภายในพื้นที่ค่ะ ปลูกไม้ดอกไม้ประดับไว้เต็มพื้นที่เลยนะคะ แล้วก็ยังมีโซนผลไม้เพิ่มเติมอีกค่ะ เนื้อที่ หนึ่งไร่สามงาน เจ็ดสิบสี่ ตารางวา ก็จะแบ่งเป็น สาม โซนค่ะ โซนบ้านและโซนสวนผลไม้และโซนไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ต้นไม้ใหญ่ในพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ ให้ความร่มรื่น นี่ก็เป็นสวนหน้าบ้านนะคะ บริเวณหน้าบ้านก็ยังเทคอนกรีตนะคะ สำหรับจอดรถ จอดรถได้ประมาณ แปดถึงสิบ คันเลยทีเดียว พื้นที่เยอะมากๆเลยนะคะ แปลงนี้ก็เหมาะจะทำเป็นบ้านพักตากอากาศ หรือจะทำเป็นรีสอร์ท เป็นที่พัก เป็นคาเฟ่ เหมาะเลยค่ะ ที่ดินลักษณะจะเป็นสี่เหลี่ยมสวยค่ะ ง่ายต่อการวางแปลนนะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ ก็จะมีแต่ต้นไม้ค่ะ ตอนเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ย อากาศดีมาก แล้วก็เงียบสงบนะคะ ตอนกลางคืนไม่แทบจะไม่ได้ยินเสียงรถเลยค่ะ ถึงแม้จะอยู่ใกล้ถนนนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะรีวิวทางเข้าให้นะคะ จากถนนเส้นหลักค่ะ บริเวณหน้าบ้านนะคะ จะมีบันไดขึ้น แล้วก็แรมสำหรับรถเข็นค่ะ บ้านประวัติดีค่ะ เจ้าของขายเพราะว่าต้องการขยายพื้นที่ให้กว้างกว่านี้นะคะ ในรั้วนะคะ ก็จะเป็นส่วนของบ้านค่ะ และส่วนของสวนนี้นะคะ ส่วนนี้เนื้อที่ประมาณ สองร้อย ตารางวานะคะ ก็ยังสามารถปลูกบ้านได้อีกหลังหนึ่งเลยนะคะ ถ้าครอบครัวใหญ่มีสมาชิกเยอะๆนะคะ ปลูกบ้านตรงนี้เพิ่มได้หนึ่งหลังนะคะ แล้วก็สวนของสวนผลไม้ก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกค่ะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ ค่ะ นัดชมบ้านได้ทุกวันนะคะ รายละเอียดและพิกัดจะวางไว้ให้ท้ายคลิปค่ะ บริเวณนี้ปรับถมพัฒนาแล้วนะคะ โรยหินคลุกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ต้องขอบอกนะคะว่าแปลงนี้สัมผัสธรรมชาติอย่างแท้จริงค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยนะคะ พามาชมบริเวณในตัวบ้านกันบ้างค่ะ บ้านมีขนาด สาม ห้องนอนขนาดใหญ่ สี่ ห้องน้ำ สอง ห้องโถง โซนซักล้างและห้องเก็บของค่ะ เข้ามาเจอห้องโถงกว้างๆ พร้อมเคาน์เตอร์ cooking เล็กๆนะคะ เพดานสูงโปร่งค่ะ ด้านขวามือก็จะเป็นห้องนอนสองห้องใหญ่นะคะ ด้านหน้าเทพื้นเป็นลานกว้างๆ เป็นลานต้นไม้แบบนี้นะคะ ได้บ้านพักตากอากาศสไตล์รีสอร์ท มีต้นไม้จริงอยู่ในพื้นที่ค่ะ โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติและภูเขา เข้ามาดู master bedroom กันนะคะ master bedroom จะมีห้องที่แยกออกมาเป็นห้อง home theater ค่ะ ดูหนังฟังเพลงร้องคาราโอเกะนะคะ ห้องนี้เลยค่ะ จะแยกโซนออกมาชัดเจนเลยนะคะ สามารถเข้าจากประตูด้านหน้าได้นะคะ master bedroom จะมีประตูเข้าเป็นส่วนตัวค่ะ บ้านอายุสิบกว่าปีนะคะ บ้านพร้อมเข้าอยู่ค่ะ แต่ถ้าไม่ชอบจะ renovate ใหม่ ปรับเปลี่ยนให้ดูทันสมัยมากขึ้นก็ได้นะคะ โครงสร้างยังดีอยู่ค่ะ มองเห็นวิวภูเขาจากห้องนอนนี้เลยนะคะ นี่นะคะ มองเห็นวิวภูเขาสวยๆแบบนี้จากห้องนอนค่ะ ปั๊มน้ำแทงน้ำมีแล้วค่ะ มองเห็นต้นไม้ทุกมุมบ้านนะคะ ต้นไม้เยอะค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ master bedroom กว้างๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นตู้เสื้อผ้า walk-in closet ได้นะคะ ห้องน้ำในตัวค่ะ ห้องน้ำกว้างขวางเลยทีเดียว ห้องน้ำตรงนี้ก็จะแยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งให้ด้วยนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นติดไว้ให้แล้วนี่ก็เป็น home ห้อง home theater นะคะ ออกมาจากห้อง master bedroom ก็เป็นห้องห้องโถงนะคะ ห้องโถง ห้องเก็บของ แล้วก็จะมีห้องน้ำอีกสองห้องนะคะ เป็นห้องสุขานะคะ เป็นห้องสุขาสองห้องที่แยกไว้ค่ะ รองรับแขกผู้มาเยือนนะคะ จะได้เป็นสัดส่วนไม่เข้าไปใช้รวมกับในห้องของเราค่ะ สุขภัณฑ์พร้อมใช้งานนะคะ วิวภูเขาด้านหลังด้วยนะคะ บ้านพักตากอากาศกึ่งรีสอร์ทเลยค่ะ ตรงนี้ ด้านหลังค่ะ มีพื้นที่กว้างขวางเลยค่ะ สามารถกั้นห้องเป็นห้องแม่บ้านได้อีกนะคะ ตรงนี้หรือจะทำเป็นครัวไทยค่ะ ครัวไทย ครัวนอก โซนซักล้างนะคะ มีประตูออกไปด้านหลังค่ะวิวภูเขาสวยๆค่ะ วิวภูเขาสวยๆด้านหลังแบบนี้นะคะ ได้เลคน้ำของเพื่อนบ้านด้วยค่ะ นี่นะคะ กั้นห้องทำเป็นห้องครัวโซนซักล้างนะคะ ห้องแม่บ้านเป็นสัดส่วนค่ะ หลังนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นรีสอร์ทได้สบายๆเลยนะคะ และพื้นที่ของเราเยอะมากค่ะ หนึ่งไร่สามงานเจ็ดสิบสี่ตารางวาค่ะ พื้นที่กว้างขวาง ราคาขาย เจ็ดล้านห้าแสนบาท ทำเลดีด้วยนะคะ ตรง ตรงนี้นะคะก็เป็นเคาน์เตอร์เล็กๆค่ะ สำหรับ cooking ชงกาแฟเบาๆได้ค่ะ อ่า นี่ก็เป็นห้องเก็บของค่ะ อ่า เดี๋ยวเปิดห้องเก็บของให้ชมนะคะ ห้องเก็บของก็กว้างขวางนะคะ บ้านหลังนี้เพดานสูงค่ะ จะไม่ทำให้รู้สึกอึดอัดนะคะ ห้องเก็บของ เฟอร์นิเจอร์ที่เห็นเจ้าของให้ทั้งหมดนะคะ เจ้าของใหม่มาก็สามารถปรับเปลี่ยนให้ทันสมัยมากขึ้นได้ค่ะ หรือจะทำสไตล์เป็นสไตล์ย้อนยุคก็สวยนะคะ เรายินดีให้คำปรึกษาการรีโนเวทค่ะ ถัดไปค่ะเป็นห้องโถงเล็กนะคะ มีประตูออกประตูเข้า ด้านออกไปสวนนะคะ สวนผลไม้ อีกหนึ่งห้องนอนค่ะ เป็นห้องนอนที่ติดกับดาดฟ้านะคะ ห้องนี้มีดาดฟ้า ห้องน้ำในตัวเช่นกันค่ะ แล้วก็มีตู้อาบน้ำนะคะ แยก แยกไว้ สุขภัณฑ์พร้อมใช้งานเช่นกันค่ะเพดานสูงโปร่งทุกห้องเลยค่ะที่นี่ แล้วได้วิวภูเขาทุกมุมนะคะ ทุกมุมของบ้านค่ะ ออกมาจากห้องนอนที่สองก็เป็นห้องนอนขนาด อ่า เป็นห้องโถงนะคะ แล้วก็มีประตูออกไปสวน สวนผลไม้นะคะ ด้านฝั่งนี้ ปลูกมะม่วงไว้นะคะ มะม่วง เอ่อ น้ำดอกไม้พันธุ์สีทองนะคะ สิบต้น มะยงชิด สิบต้น แล้วก็ทุเรียนด้วยค่ะ แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้มงคลต่างๆค่ะ พื้นที่ยังเหลืออยู่นะคะสามารถปลูกผลไม้หรือปลูกต้นไม้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังที่ติดกับเพื่อนบ้านนะคะ บ่อน้ำนี่เป็นของเพื่อนบ้านนะคะ วิวภูเขาสวยๆด้านหลังค่ะ เป็นสวนผลไม้นะคะ แล้วก็ได้วิวภูเขาเช่นกันค่ะ ต้องบอกเลยค่ะ ตรงนี้อากาศดีแล้วก็เงียบสงบมากนะคะ ตอนกลางคืนเนี่ยไม่ได้ยินเสียงรถเลยนะคะ โซนนี้ไม่มีรีสอร์ทไม่มีพูลวิลล่านะคะ มาชมห้องนอนที่สามกันค่ะ ห้องนอนที่สามนะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางเลยค่ะ แยกเป็นโซนนะคะ ระหว่างห้องแต่งตัวกับห้องนอนค่ะ มีกระจกกั้นแบบนี้นะคะ ห้องน้ำค่ะ ก็จะแยกไว้ค่ะ มีเป็นห้องสุขากับห้องอาบน้ำนะคะ สุขภัณฑ์พร้อมใช้งานเช่นกันค่ะ แยกไว้สองห้องแบบนี้ค่ะ ก็เป็นสัดส่วนค่ะ ถัดไปค่ะ ออกมาเป็นห้องโถงเล็กนะคะ แล้วก็เป็นห้องโถงใหญ่ค่ะ ย้ำราคากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่งไร่สามงาน เจ็ดสิบสี่ ตารางวาค่ะ เจ็ดล้านห้าแสนบาท ราคานี้เจ้าของออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดค่ะ สนใจก็ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นเลยค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ เบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยค่ะ
ต้องขอฝากบ้านพักตากอากาศหลังนี้ไว้ด้วยนะคะ หนึ่งไร่สามงาน เจ็ดสิบสี่ ตารางวา ราคาขาย เจ็ดล้านห้าแสนบาทค่ะ ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก และสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของบ้านมากๆนะคะ ที่ให้โอกาสเราได้มาถ่ายทำทำการตลาดขาย ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามและการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นสี่แยกประชาเกษมนะคะ บริเวณนี้มี ซี เจ เซเว่น นะคะ ตลาดนัดโลตัส ร้านขายยา ร้านค้าต่างๆค่ะ ขวามือคืออบต.สาริกานะคะ ด้านซ้ายมือเป็นค่ายลูกเสือค่ะ ค่ายลูกเสือสาริกานะคะ ค่ายลูกเสือสาริกาด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าถึงซอยแล้วนะคะ ซอยเขาหล่นนะคะ ด้านหน้าจะมีป้าย นี่แล้วก็จะมีซุ้มป้ายเขาหล่นผจญภัยนี่ค่ะ ขับเลาะมาเลยนะคะ แปดร้อยเมตรก็ถึงบ้านแล้วค่ะ ขับเลียบภูเขามาเลยนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ รถค่อนข้างเยอะค่ะ เพราะว่าข้างในมีคาเฟ่นะคะ ด้านหน้าก็จะมีตุ๊กตา ตุ๊กตาตรงนี้นะคะ ก่อนถึงก็เตรียมตัวเลี้ยวได้เลยค่ะ ด้านในก็เป็นสะพานทุ่งนาน้อยนะคะ นี่ร้านเฟื่องคาเฟ่ ซอยเขาหล่นพาราไดซ์นะคะ เข้ามาเลยค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรค่ะ ก็ถึงแล้วนะคะ ถนนเป็นถนนสาธารณะนะคะ ถนนเป็นหินคุกค่ะ หินคุกอัดบดแน่นนะคะ นี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้เจ้าของจะเทหินคุกให้นะคะ